ลิ่นชอบกลิ่นชอบมาก แล้วมันก็ไม่แล้วมันก็ไม่ได้ฉุนฉุนกันไปด้วย
ค่ะ นี่เราเหมาเหมาเลยค่ะพันสองร้อยเก้าสิบแต่เราให้เลยค่ะเก้าร้อยเก้าสิบพร้อมส่งพร้อมเคลียร์ภาษีนะคะ
เดี๋ยวดูข้างในเป็นยังไง
ขึ้นเครื่องไปเลยนะ น้องๆน่ะ
เผื่อใครต้องการเห็นว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ จะได้
สวยหรูประดับที่ห้องเราใช้ดีติดทนนานค่ะ
แพ็กเกจดีนะแพ็กเกจเรียบชอบ นี่
เรียบหรูค่ะ
น่ารัก เอ้ย เอ้ยแม่ค้ามีแรง
อ่า
หอม
หอมดมได้อย่างเดียวนะ อย่าฉีดนะคะปริมาณต้องเก็บไว้ให้คุณลูกค้าเราเต็มๆเลยนะคะ
ใช่ แน่นอนเก็บไว้ลูกค้าอยู่ไหม
อ่าแต่ถ้าบางคนชอบแบบสีสันนะ ก็คือคุณแม่นะหอมทุกตัวนะคะ คุณลูก คุณแม่นะหอมทุกตัวนะคะลาสเวกัสค่ะ
คือ
คอสตัน คูเกอร์ อาร์เมอร์ ปารีสนะคะ เซ็กซี่ไฟเซเว่นค่ะ อันนี้อะไรนะเนี่ย อันนี้ก็ Sexy Girl ค่ะ Sexy Girl นะคะ อ่าออเอซูนะคะ
กลิ่นไหนคะตัวนี้เหรอคะ กลิ่นตัวนี้ใช่ไหมคะ
มาดามบีมีค่ะ
กลิ่นตัวนี้คือกลิ่น
โปโลนี่สำหรับคุณผู้ชายค่ะห้าร้อยเก้าสิบมีสามกลิ่น
อ่า ลิลลี่ลิลลี่บลอสซัมค่ะ อันนี้น้ำหอมสำหรับคุณผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
ใช่เพราะมันหอมละมุนหอมติดทนนานมาก ยู เอส Polo ค่ะ มานะคะ แต่ถ้าวันไหนวันนี้นะคะ ซื้อกระเป๋ากับเราค่ะ มูลค่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เราก็มอบเป็นของขวัญให้คุณลูกค้าเลยค่ะ โปรโมชั่นค่ะ น้ำหอมเป็นสไตล์ของอเมริกานะคะ ยู เอส นะคะ เนี่ยมันก็จะชื่อแบบอเมริกาเราเลย แล้วก็มาตรฐานเขานี่เนาะ หอมติดทนนานค่ะ
ใช่ ก็ใช้เหมือนกันตัวนี้หอมมาก Cool Girl
คือพี่ เอ็ม เค จะเปิดทุกขวดนี่ โอ้โห น้ำหอมนี่ตรงเชลฟ์ของโต๊ะเครื่องแป้งพี่ เอ็ม เค นะคะ เจ็ดแปดขวดแล้วค่ะ
แล้วสาวน้ำหอมมันแบบชอบน้ำหอมมากแบบ มีความฝันอยากเปิดร้านน้ำหอมเพราะว่าชอบน้ำหอมมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการไปดมกลิ่นเลือกกลิ่นเนี่ย
กลิ่นนี้นะคะกลิ่นนี้ Cool Girl กลิ่นนี้หอมมาก
ไว้ใจพี่ เอ็ม เค ได้เลยค่ะ
Cool Girl จะออกแบบสาวเท่นิดนึงแต่ก็จะมีความแบบ เอ่ออมหวานนิดนึงกลิ่นประมาณไหนคะกลิ่นประมาณ แค่นี้ไงคะเออ
หอมหวา
หอมหวาน
น
ไม่หอมหวานขนาดนั้นจะมีความเท่ๆเท่อยู่แล้วก็มีความหวานของผู้หญิงด้วย สดชื่นกลิ่นนี้สดชื่น
คือมันจะเป็นหอมเหมือนอ่าหอมละมุน หอมนุ่มนวล ไม่ใช่หอมฉุน แล้วก็มีความหวานนิดๆ เหมือนอะ cotton เหมือน candy ค่ะ แล้วก็ขวดแพ็กเกจก็คือจะหรูหรามากค่ะ
ส่วนตัวก็ชอบกลิ่นแบบ
ค่ะ
หอมแบบสบายเย็นๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนราคานี้
กลิ่นนี้หอมกลิ่นนี้จะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงเลยกลิ่นแบบหอมหวานเป็นแบบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบกลิ่นนี้หอมหวานเจี๊ยบ นี่
ทักมานะคะ พร้อมส่งมากๆค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ ไม่เฉยแน่นอนค่ะ
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวคุณแม่อยากจะไปอ่าเครื่องสำอางต่อนะคะ
โอเค
อ่าโชว์คุณพี่เขาให้ให้ครบด้วยเดี๋ยว อ่า เอาไปโชว์ใกล้ๆ เออ นี่บีมีดูสิคะ
แต่ว่ามันตรงนี้แหละ
จ้ะเรียบหรูทั้งสีทั้งอะไรด้วยนะ
ชุบ
อืม ขายในเว็บไซต์ด้วยเนาะ ค่ะ ขายในหลายเว็บไซต์ด้วยที่อเมริกาแล้วก็ขายคิดเป็นเงินไทยก็แปดเก้า